สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอังคาร ผมจะมาตัดผมทรงอเมริกันลาวนะครับ เนี่ยนี่ผมยังไม่ตัดนะครับ โอ้โหผมอเมริกันลาวเลย ทรงอเมริกันลาวนี้เคยไปทำอะไรอยู่ที่ประเทศลาวครับ ท่านเคยไปได้เป็นทหาร นักรบหรือว่าได้เป็นตอนสมัยสงครามโลกจงอางศึกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ท่านไปอยู่ประเทศลาวนี่ท่านได้เมียลาวกี่คนครับ
สามคนครับสามคน
สามคนเนาะ แล้วคนที่สามเขาทิ้งเราไปแล้วเราก็คิดถึงไทยไหม
คิดถึงครับกลับมาบ้านครับ
เพราะฉะนั้นวิธีตัดทรงอเมริกันลาวนะครับ ผมใช้เบอร์ 3นะครับนี่ ไถอย่างนี้ครับ ทรงอเมริกันลาว ครับ ด้านบนนี้ผมก็เอาเบอร์ 3ตัดนะครับนะ ตัดอย่างนี้ ใช้เบอร์ 3ตัดอย่างนี้ ตัดให้รอบหัวเลยนะครับนะ ทรงอเมริกันลาว ใช้เบอร์ 3ส่วนบน ครับ ใช้เบอร์ 3นี่ตัดส่วนบนนะครับเนี่ย ทรงอเมริกันลาว ด้านล่างนี่จะใช้เบอร์ 2เบอร์ 0.5 เป็นตัวตัดนะครับ นี่ครับใช้ เบอร์ 3นี่ตัดข้างบนอย่างนี้ครับ ใช้เบอร์ 3นะครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไถให้ดูช้าๆเลยนะครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทรงอเมริกันลาวแล้วเราก็มาเอาเบอร์ ครับ เบอร์ 3ออกนะครับเนี่ย แล้วก็เอาเบอร์ 1ใส่ ดูนะครับ เบอร์ 1ใส่นะครับนี่ เราใส่เบอร์ 1ใส่เบอร์ 3ไปแล้วเราก็ใส่เบอร์ 1อย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บรอบหัวเลย นี่ทรงอเมริกันลาวด้านข้างเนี่ยทำไมด้านหลังจะเป็นรากไทร เขาเรียกอเมริกันลาวรากไทรนั่นแหละครับ เพราะเขาเกลียดประเทศลาวมากเลยเขาขอมาตัดทรงนี้ครับ ในประเทศลาวนี่เขาจะไม่ค่อยไปเลยคนนี้ จะเกลียดมากเพราะว่าไปเคยได้เมียลาวที่นั่นที่ริมแม่น้ำโขงเสร็จแล้วก็เลยมาตัดทรงอเมริกันลาวลากไทรนะครับเนี่ย โมโหเลยลากไม่ขึ้นฉุดไม่ขึ้น แขวนปลาแม่น้ำโขงก็ได้แต่ปลาชักเกอร์ แล้วก็จับเต่ามาขายก็ไม่ได้กระตังเลยเลิกกับเมียลาวมาตัดผมทรงอเมริกันลาว ดูนะครับใช้เบอร์ 1ตัดข้างหลังอย่างนี้ ไถขึ้นอย่างนี้ แล้วอเมริกันลาวนี่มันไม่เหมือนอเมริกันไทยนะครับดูนะครับ ข้างหลังเขาจะปล่อยรากไทร ด้านข้างเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะเอาเป็นอเมริกันนะครับเนี่ยฝากอะไรถึงความคิดเห็นตอนนั้นไหมครับ
ไม่ฝากครับไม่ฝาก
ไม่ฝากเรา จะฝากความคมคำอะไรไปบ้างไหม
ไม่ฝากครับ
ไม่ฝากเลยเนาะ
ไม่มีครับมัน ฝากถึงลูกพี่อย่างเดียวครับลูกพี่ครับ
โอ้ถ้าฝากลูกพี่จะฝากแทนไปได้เนาะ อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ข้าทิ้งเมียมาก็เป็นอย่างไรความจังไรก็อยู่กับข้าพเจ้าเองใช่ไหมครับ <laughs> ชอบใจนี่คำคมนะครับ คือเราทิ้งมาเราก็ต้องมีความไม่ดีติดตัวมาด้วยเขาถึงทิ้งเรา ครับให้ดูด้านหลังนะครับเนี่ย ดูนะนี่รากไทรเขาเรียกอเมริกันรากไทร หาดูยากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับให้ดูด้านหลังนะครับเนี่ย ดูนะนี่รากไทรเขาเรียกอเมริกันรากไทร หาดูยากนะครับ